สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มภาษาไทยใน Windows 11 นะครับสำหรับใครที่เพิ่งใช้ทำการลงตัว Windows 11 นะครับ และปกติอาจจะใช้ Windows 10 นะครับสำหรับวิธีการลงตัว Windows 11 สำหรับตัวคีย์บอร์ดบนภาษาไทยก็ไม่ยากเลยขั้นตอนแรกก็ไปที่ปุ่ม Start จากนั้นหาไอคอนที่เป็นเกียร์นะครับ ปุ่ม Setting แล้วก็เลือกไปในส่วนของเมนู Time and Language นะครับ มันจะมีคำว่า Language and Region นะครับทำการคลิกหนึ่งที ด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่า Prefer Language นะครับ ให้กด Language หนึ่งที แล้วทำการพิมพ์นะครับ T H I นะครับ ไทย ไทยให้เราทำการเลือกตัวที่เป็นไทยตัวนี้นะครับทำการเลือกนะครับ แล้วก็ทำการกด next เมื่อทำการกด next เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการติ๊ก option ที่เป็น language pack นะครับ text to speech แล้วก็ handwriting ด้วยในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด install จากนั้นนะครับให้รอสักครู่นะครับ มันจะทำการติดตั้งตัวภาษาไทยลงไปในตัว Windows 11 ของเรา และหลังจากที่เราทำการติดตั้งตัวภาษาไทยเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะต้องมาทำการตั้งค่าบนคีย์บอร์ดว่าอยากให้นะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษานั้นทำอย่างไรในการสลับระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ขั้นตอนก็คือเข้ามาที่ language region เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ typing นะครับ ให้เลือกให้ทำการเลือกหนึ่งครั้งแล้วก็มาในส่วนของ advanced keyboard setting แล้วก็เลือกในส่วนของตัว input language hotkey ให้ทำการเลือก change key sequence นะครับ ทีนี้ก็ให้เราทำการเลือกว่าเราจะต้องนะครับ อยากจะสวิตช์ภาษานะครับ ด้วยกดอะไร อาทิเช่น กดตัวหนอนที่เป็นอยู่ซ้ายบนนะครับ หรือว่าจะ Control Shift ก็แล้วแต่เพื่อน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 จะถนัดนะครับ ในการตั้งค่าของตัว Windows 11 ของเรา อันนี้ผมนะครับ Switch Input Language ก็เลือกเป็นตัวหนอนกดโอเค แล้วก็กดโอเคทีหนึ่งนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถนะครับทำการสลับภาษาอาทิเช่น เดี๋ยวผมขอพิมพ์อ่ะผมเปิด Notepad มาให้ทุกท่านดูก็พิมพ์คำว่าสวัสดีครับนะครับ แล้วผมก็กดตัวหนอน แล้วก็ตัวหนอน แล้วก็ hello นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสลับนะครับ การสลับคีย์บอร์ดบนตัว Windows 11 สำหรับภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็วิธีการ add ภาษาไทยลงในตัว Windows 11 นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบทริปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ